สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับ Netflix นะครับ มาแนะนำ gadget ใหม่ Switcher จาก Blackmagic นะครับ ชื่อว่า ATEM Mini Pro ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างสตูดิโอที่บ้าน หรือแม้แต่จะทำงาน Professional อะไรก็ได้ หรือจะไลฟ์ลง Facebook ลง YouTube แบบมืออาชีพก็ได้ สำหรับใครที่แบบเวลาไลฟ์เราอยากมีหลายกล้อง อยากขึ้นเทคด้านล่าง อยากขึ้นโลโก้อะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา ATEM Mini Pro กันก่อน มันสามารถ Input นะครับตัว port ได้ถึง 4 ช่องนะครับ 4 Input นะครับถ้าสมมุติคุณมีกล้องหลายตัวอย่างในที่นี้ผมใช้กล้อง 2 ตัวนะครับใช้กล้อง 2 ตัวแล้วก็ต่อไปที่โน้ตบุ๊ก1ตัวนะครับแล้วก็ต่อมาที่ iPad อีก 1 ตัวนะครับก็จะเห็นนะครับแล้วนอกจากนี้ผมก็ Input ตัวไมค์เข้าไมค์หนีบปกนะครับ 1 ช่องแต่จริงๆมันจะได้ 2 ช่องนะครับนอกจากนี้ก็มีออก HDMI out นะครับเพื่อออกเป็นตัวหน้าจอ Multi View นะครับเพื่อดู แล้วก็มี USB-C อีก 1 แล้วก็ช่องด้านนี้นะครับข้างที่ใส่ตัว power เนี่ยสามารถเสียบสายแลนได้เลย คือหมายความว่า เสียบสายแลนปุ๊บเนี่ยเราสามารถไลฟ์ลง Facebook หรือลง YouTube เลยก็ได้ อย่างปุ่มด้านล่างเนี่ยถ้าสมมุติเราเลือก1 2 3 4 ก็คือเป็นการเลือก Input นะครับว่าจะให้มันตัดสลับไปกล้องไหนอย่างสมมติผมเลือก1นะครับก็จะมากล้องตัวที่ 1 อย่างในวันนี้นะครับกล้องตัวที่ 1 แล้วก็ใช้ตัว Sony A6000 แล้วก็ตัวที่2นะครับตัวที่ 2 เป็น GoPro นะครับ เพื่อถ่ายตัว ATEM Mini Pro ตัวนี้นะครับตัวที่ 3 ผมต่อไปที่โน้ตบุ๊กนะครับผมก็เปิดคลิปวิดีโอเปิดอะไรทิ้งไว้ ตัวที่ 4 ผมต่อมาที่ iPad ลองขึ้นกราฟิกซ้อน แล้วก็ Cut Auto Fade to Black นะครับ Cut ก็คือการตัดสลับแบบทันทีนะครับ อย่างถ้าสมมุติผมกดตัวนี้ปุ๊บ นะครับก็จะตัดสลับทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น auto ก็จะมีการ fade in fade out นิดนึงนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี fade to black นะครับ fade to black ก็คือการ fade ภาพไปที่สีดำได้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนคำว่า cut มันจะมีคำว่า duration duration ก็เหมือนเป็นการตั้งว่าจะให้เอฟเฟกความเร็วความช้าได้ตั้งแต่ 0.5 วิถึง 2 วินะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเอฟเฟกมันมีหลายแบบครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกเป็น mix ไว้นะฮะ mix ก็คือการ fade in fade out ธรรมดานะครับ จริงๆมันได้ทั้ง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา อย่างถ้าสมมุติผมเลือกนี้ปุ๊บ นะครับ ซ้ายขวาบนล่างนะฮะ นะครับหรือปัดซ้ายปัดขวานะครับ อย่างนี้ นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทาง Blackmagic เนี่ยก็ ก่อนหน้านี้ก็เคยออกตัว Switcher นะครับในราคาประหยัดนะครับก็จะชื่อว่า ATEMMINI เฉยๆนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Pro นะครับซึ่ง ATEMMINI เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับส่วนตัว ATEM Mini Pro เนี่ยก็จะประมาณ 23,750 อันนี้ก็คือราคานะวันที่ เรามาบอกกันนะครับก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับปี 2563 นะครับ ซึ่งจะต่างกันตรงไหนนะฮะ ATEM Mini Pro นะครับจะมีช่อง HDMI out ตามที่เราเปิดให้ดูตั้งแต่ที่แรกนะครับแต่ถ้าเกิด ATEM Mini จะมีเฉพาะ USB out ออกไปอย่างเดียวนะครับ ATEM Mini ครับด้านนี้จะไม่มีให้ตั้งค่าตัววิดีโอ out อย่างตอนนี้ผมต่อ HDMI out นะครับเพื่อ ไปออกเป็น Multi View นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย HDMI out นะฮะมันสามารถออกเป็น อย่างอื่นก็ได้เป็นโปรแกรมที่เราออกอากาศพร้อมเลยก็ได้นะครับออกกล้องหนึ่งเพื่อเราเช็คก่อนก็ได้แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ใช้ก็คือตรงนี้ครับเป็น Audio นะครับไมค์1ไมค์2อย่างตอนนี้ผม on ตัวไมค์1ไว้บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมัน Input ไมค์ได้แค่2ตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกล้องแต่ละตัวเราก็สามารถ Input ได้เหมือนกันเพราะว่ากล้องแต่ละตัวเราก็สามารถใส่ไมค์เพราะว่ามันเป็น HDMI มามันมาทั้งภาพและเสียงอยู่แล้วสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะให้ on หรือ off เสียงจากกล้องแต่ละตัวจาก Input แต่ละตัวก็ได้หรือถ้า AFV ก็จะเป็นการให้แบบถ้าสมมติกล้องตัวนี้มัน on มันก็จะเล่นเสียงตัวนั้นนะครับอย่างตอนนี้ เครื่องที่3ผมเปิดคลิปวิดีโอไว้ผมก็ AFV ไว้ก็ได้คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการเลือกกล้องที่3ปุ๊บ นะครับมันก็จะมีการเล่นเสียงของคลิปวิดีโอของกล้องที่3อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับถ้าเกิดทุกคนสังเกตดูระหว่างที่ผมเปิดภาพผมก็สามารถใส่ Picture in Picture นะครับก็คือการทำภาพเล็กนะฮะอย่างตรงนี้ผมเลือกตำแหน่งของภาพเล็กไว้แล้วผมก็กด on กด on ปุ๊บก็จะเห็นหน้าผมอยู่ มุมซ้ายนะครับมาข้างล่างได้4ตำแหน่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ตำแหน่งเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งจะต้องมีการใช้รวมกับตัวโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวโปรแกรมเป็นยังไงครับทาง Blackmagic นะครับเขาก็จะมีโปรแกรมที่สำหรับใช้ ควบคุมตัว Switcher เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับในเว็บไซต์ของ blackmagic.com นะครับก็ เปิดเว็บเข้ามาไปที่เมนู Support นะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาตรงนี้ฮะหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Switcher นะครับ ตัวนี้นะครับ Atem Switcher อย่างหลังจากดาวน์โหลดมา หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ย มันจะได้เป็นโปรแกรม 2 ตัว ตัวหนึ่งใช้สำหรับ Setup อีกตัวหนึ่งเป็นตัว Software Control มาดูหน้าตาของโปรแกรมนะครับ จริงๆ ก็จะหน้าตาคล้ายๆตัว Switcher นะครับเดี๋ยวผมตัดตัว Switcher ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย เวลาเรากดอะไรในตัวโปรแกรม หรือแม้แต่กดอะไรใน Switcher นะครับ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น Atem Software Control เนี้ยนะครับ นอกจากที่มันทำหน้าที่ได้เหมือนกับตัว Switcher แล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกนะครับคราวนี้ผมมาลอง test ให้ดูนะครับ อย่างตอนนี้เราใส่ Input อยู่ 4 ช่อง ถ้าเกิดใครเคยใช้ตัว Switcher เนี่ยเขาจะมีคันโยกไว้เพื่อทำ Fade in Fade out แบบ smooth กว่าอย่างนะครับอย่างถ้าสมมุติผมเลือกนะครับ อันนี้ก็คลิกลากเลือกได้เลยนะฮะ คือต้องใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยนะครับในการทำนะฮะ Picture in Picture อย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันได้แค่ 4 ตำแหน่ง และทำไมขนาดมันเล็กมันสามารถปรับได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับเนี่ยเราจะต้องมาปรับเพิ่มเติมนะครับในตัวโปรแกรมนะฮะ นะครับ คราวนี้เราจะมาลองทำ Picture in Picture อย่างตอนนี้ถ้าสมมุติผม on ในตัว Switcher ไว้แล้วนะครับ ว่าให้ตัว กล้องหนึ่งของผมนะฮะเป็นภาพเล็กนะครับ แล้วก็ภาพจาก Switcher เป็นภาพใหญ่ นะครับ อย่างตอนนี้ผม on ไว้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาขยายขนาดนะครับ เราลองมาดูว่าในหน้าจอของโปรแกรม อย่างตอนนี้เลือก เป็น Camera 1 นะครับ เป็นภาพเล็กเป็น Fill Source นะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ในหน้าจอเล็กๆนะครับ เราจะเห็นว่าตัว Picture in Picture มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จริงๆมันก็ได้ไปเยอะเลยครับ อย่างถ้าสมมติผมเลือกเป็น 0.4 นะครับ แล้วคราวนี้เราต้องการขยับตำแหน่งนะฮะ ขยับตำแหน่งแกน x แกน y นะครับ ตัวนี้ นะฮะ นะครับ นอกจากการปรับ Picture in Picture Size นะครับได้แล้ว ก็ยังสามารถใส่ตัว Media ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับตัว Mini Pro นะครับจะสามารถใส่ได้เฉพาะภาพนิ่งนะครับ ได้ทั้งภาพ JPEG หรือภาพ PNG ที่แบบโปร่งใสด้านหลังก็ได้นะครับ ขาวถ้าสมมุติผมกด Still ปุ๊บนะครับ ภาพที่ออกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัว Netflix ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนภาพอื่นๆนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นภาพสีเขียว ผมกด Still นะครับ มันก็จะกลายเป็นภาพนั้นๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับเราสามารถทำ lower third overlay หรือการใส่โลโก้นะครับ ใส่โลโก้ ในตัวที่เราออกอากาศได้อะอย่างถ้าสมมุติผมเลือก อย่างภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่เป็น background โปร่งใสนะครับ เป็นไฟล์ PNG นะครับ เรามาเลือกตัว Downstream Key นะครับ เรามาเลือก Downstream Key กันก่อน นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Media Player 1 นะครับ Media Player 1 แล้วก็ Media Player Key นะครับ แล้วหน้าจอ Preview เราเลือกเป็น Media Player 1 ทิ้งไว้นะครับ คราวนี้เราลอง fade ดูนะครับ Downstream Key ตรงนี้นะฮะ กด Auto ปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นการซ้อนภาพขึ้น นอกจากที่เราจะเอาไฟล์ตัว Media นะครับ เพื่อใส่เป็นทั้งภาพระหว่างพักจอนะครับ หรือแม้แต่ใส่เป็นโลโก้ ใส่เป็น lower third นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ย มันใส่ media ได้แค่ทีละไฟล์นะครับ แล้วก็ต้องมัน นั่งเลือกนะครับ คราวนี้นะฮะผมก็เลยลองเอาตัว lower third นะครับเอฟเฟกต่างๆเนี่ยมาเข้าอีก input หนึ่งนะครับ อย่างในที่นี้นะครับ ตัว media source ที่ 4 นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัว Media Source ที่ 4 นะครับ ผมไปเปิดไฟล์ตัววิดีโอนะครับ จาก YouTube นะครับ แล้วก็search ว่า lower third green screen คราวนี้เราจะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างปกติเนี่ย ถ้าตัวไฟล์มันจะเป็นอย่างนี้ผมกด play นะครับ เราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีตัว background ที่สำหรับตัดออกได้นะครับ ก็จะเป็น background สีเขียวนะครับ แล้วก็ คราวนี้เราจะมาทำยังไงว่าให้มันซ้อนระหว่าง2 layer นะครับ เรามาดูที่หน้าจอกันนะครับ อย่างในที่นี้นะครับผม เรามาที่ตรง chroma key นะครับ แล้วก็ Fill Source นะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็นของ Camera 4 นะครับ เราก็มาเลือกตำแหน่งสีเขียวนะครับ ในตำแหน่งไหนก็ได้ก็ปกติอาจจะเป็นมุมจอตรงไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้เลือกเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ฝั่งโปรแกรมผมก็เลือกภาพจาก cam 1นะครับ เพื่อเป็นภาพ background ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัว Preview ตัวนี้นะฮะผมเลือกเป็น cam 4 ซึ่งเป็นตัวที่ผมจะเอามา Overlay นะครับ ถ้าเกิดผมกด On Air นะครับ On Air ที่ตัว Transition นะครับ มันก็จะเห็นไหมครับว่ามันจะซ้อนอ่ะถ้าเกิดทุกคนสังเกตดูนะครับ ตอนนี้มันซ้อนให้เราเรียบร้อยแล้ว มันจะตัด background สีเขียวออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัวแถบด้านล่างให้นะครับ อันนี้ก็เป็นง่ายๆเลยครับ ก็คือเราสามารถใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ อาจจะทำเป็นวิดีโอทิ้งไว้ก็ได้ ทำเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือใช้ PowerPoint ง่ายๆ แล้วก็ทำ background ข้างหลังให้เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการการทำง่ายๆ นอกจากมันจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถมาตั้งค่าเพิ่มเติม เช่นการเพิ่มไซส์ของ Picture in Picture นะครับ การเปลี่ยนภาพในตัว Media Player นะครับ เพื่อเชื่อมโยงกับปุ่ม Still นะครับ หรือว่าแม้แต่การทำ lower third นะครับ ผ่านตัว Media Player ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น lower third บนอีก device หนึ่งเหมือนที่ผมนำเสนอให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถเสียบสายแลนแล้วก็ไลฟ์ ได้เลยนะครับ เรามาดูที่หน้าจอของตัวโปรแกรมนะครับ สังเกตว่ามันจะมีคำว่า output นะครับ output ส่วนแรกนะฮะก็จะเป็น live stream นะครับ ซึ่งณขณะนี้นะครับยังสามารถไลฟ์ได้ 3 แพลตฟอร์มนะครับ ก็คือ Facebook Twitch แล้วก็ YouTube นะครับ ซึ่งส่วนนี้ผมจะไม่ได้สอนนะครับว่าวิธีการเอา Key Stream เนี่ยเราเอามาจากไหนของ Facebook ของ YouTube เดี๋ยวถ้าไงลองหาเพิ่มเติมได้นะครับว่าวิธีไลฟ์บน Facebook แล้วเอา key มาใช้นะครับผม แล้วก็สามารถเลือก Quality ได้นะครับว่าเป็นอย่างตัว High ก็จะใช้ถ้าของ Facebook ก็คือ9 เมกนะครับ Medium 7 เมก Low 4 เมกอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับ แล้วคราวนี้เวลาเราจะไลฟ์สมมุติเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ใส่ key ทุกอย่างของ Facebook เรียบร้อยนะครับ เราลองมาดูที่หน้าจอของตัวโปรแกรมนี้นะครับ stream ด้านนี้อย่างตอนนี้มันเป็น off อยู่ ถ้าสมมุติเราใส่ค่าเรียบร้อยนะครับ เรากด on air เลยนะครับ ก็จะ on air ตาม stream ที่เราใส่ค่าไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถเสียบฮาร์ดดิสก์ก็คือต้องบอกก่อนว่า USB-C เนี่ยนอกจากว่าต่อไปที่คอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ ก็สามารถเสียบฮาร์ดดิสก์ได้เลยเพื่อบันทึกไฟล์แล้วก็กด Record เลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ เช่น HDMI out เนี่ยเขาก็ให้มาแค่ช่องเดียวนะครับ ก็ต้องเลือกว่าเราจะดู Multi View หรือว่าจะไปออกตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว USB-C ก็เหมือนกันให้มาแค่ช่องเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องเลือกว่าเราจะ เอาไปเสียบคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อ ไปไลฟ์ผ่าน OBS หรือเราจะต้องเสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องบริหารจัดการดีๆนะครับ อย่างในที่นี้ผมใช้วิธีก็คือบันทึกได้ด้วยนะครับ แต่จะเป็นการบันทึกลง คอมพิวเตอร์ผ่าน OBS นะครับ แล้วก็สามารถ Control ใช้ตัว Atem Software Control ไปได้ด้วย ก็คือเสียบตัวเดียวใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาแนะนำตัว Switcher นะครับจากค่าย Blackmagic ก็คือ ATEM Mini Pro นะครับแล้วก็แนะนำการใช้โปรแกรม สำหรับ Control ตัว Switcher นะครับ Atem Software Control นะครับให้ทุกคนได้ลองรู้ลองใช้งานกันเบื้องต้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe channel นะครับหรือว่าคอมเมนต์มีคำถามหรือมีเทคนิคอะไรที่จะมาแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับ